เสียคุณพ่อวิวัฒน์ไปตลอดกาล ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับนักแสดงสาววิกกี้สุนิสา ภรรยาของชายชาตโยดม ที่ล่าสุดได้สูญเสียคุณพ่อวิวัฒน์จึงวิโรจน์ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ โดยเธอได้ทำคลิปรวมโมเมนต์เรื่องราวดีๆ ตลอดชีวิตที่มีพ่อคนนี้อยู่เคียงข้าง พร้อมกับข้อความสุดอาลัยว่า May your soul find peace and happiness Daddy I love you Hashtag forever Daddy girl Hashtag Julie เก้าสองศูนย์สองสี่ Hashtag อาร์ ไอ พี Hashtag ป๋วยเล้งหลับให้สบายนะ Dad เลือกรูปหล่อๆหนุ่มๆมาให้แล้วนะ ใส่เพลงโปรดไปให้ด้วย Love you อยู่บนสวรรค์อย่าดื้อนะ Say hi to Suma for me he can keep you company ทั้งนี้กำหนดสวดพระอภิธรรมคุณพ่อวิวัฒน์ ณ วัดธาตุทองศาลาสิบเจ็ด วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด รดน้ำศพเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา สวดพระอภิธรรมเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา วันเสาร์ที่ สิบสาม ถึงวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด สวดอภิธรรมเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา วันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด พิธีฌาปนกิจเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ทางทีมงานของเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณวิกกี้ด้วยค่ะ ขอให้คุณพ่อหลับสบายนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ